ครับผมก็ในวันนี้คือผมเนี่ยตอนแรกก็คือผมอัดคลิปไปแล้วแต่แบบพื้นที่มันเหลือแบบ นิดเดียวนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายต่อแต่ว่าผมได้สุ่มได้ไอ้ผ้าคลุมไอ้ของไอซ์ไอซ์อูสโกอะไรสักอย่างนึงผมจำไม่ได้ละ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวกับตัวที่ใส่อยู่ก็คือรีวายครับผมว่าแบบ มันแรงไหมผมก็ว่าน่าจะแรงอยู่แล้วเพราะว่าผมใส่อัปเกรดธาตุให้มันด้วย และเกียร์ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับมีลดแร่มีต้านทานนะผมแล้วก็มีเลือด ซึ่งค่อนข้างเหมาะกับรีไวผมที่ค่อนข้างเปราะบางไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยวผมจะลองกระดานที่บอสเลือดเยอะๆหน่อยโอ้ย โอ้โอ้ ทีมเต็มเอ้ย ตัวละครเกินนะผมเดี๋ยวผมขอด่าน400นี่ด่านนี้แล้ว คือด่านนี้เหมือนบอสจะค่อนข้างเลือดเยอะอยู่เหมือนกันนะผม เดี๋ยวนะ จะลองทำการปล่อยรีไวออกมาผม ถ้าบัฟก็ ยังเหมือนเดิม ปั๊บก็ถือว่า แรงขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับใส่แบบอัปเกรดธาตุให้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวรู้นะ skill กี่ทีท้าย ถ้าที่ผมเดานะครับปรับ skill ประมาณ3ทีบอสที่เลือดค่อนข้างเยอะอยู่ตายแล้ว แล้ว skill มันก็ข้ามหลังด้วยครับผมก็ถือว่าโอเคครับผมโอเค เดี๋ยวแบบ ผมจะให้ดูค่าเกียร์อีกทีนึงนะผมว่า ก็คือมีค่าใช้จ่ายผลิตแร่พลังชีวิตนะผมแล้วก็ต้าน skill ส่วนออฟรองผมเอาเป็นอัปเกรดธาตุนะผมจะได้แรงๆเดี๋ยวผมพาไป เล่น PVP สักหน่อยนะ คือตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ดันลีกสักเท่าไหร่นะผม ไหนๆก็เจอแล้วนี่ทีมนี้ตึงดิผมว่าแบบนึกว่าลีกนี้มันจะเจอคนที่แบบไม่ค่อยได้อะไรแต่โอเค จะได้ทดสอบนะเขามีเคโรโลแม็กด้วยนะผม มันเป็นธาตุไม้ที่แบบค่อนข้างอึดมากๆครับผม แต่เดี๋ยวดูนะผมว่ารีไวผมจะเอาอยู่หรือเปล่านะผม ปั๊บ ขึ้นแล้วผมแต่โดนบาวไฟนะผม เดี๋ยวผมก็จะไปหา skill โดนแน่นอนมาใส่ให้มันนะผมแต่ดูที่มูลดูริยาครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูดีๆ เรียบร้อย อันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรทำนะผม อุ้ยนี่ธาตุไม้ก็เอาง่ายๆครับผมคือธาตุไม้เนี่ยเริ่มยืนค่อนข้างยากมากครับผม แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าทำไมทีมท็อปตำนานถึงเขาใช้ รีไวกันเยอะเหมือนจะ buff หรือเปล่านี่นะผมแต่ผมไม่จำไม่ได้แล้วผมว่ามัน buff อะไรนะผม โคโลโบรอบนี้ก็เป็นของเรื่อง Overlord นะผม ซึ่งตอนแรกผมก็มีตั๋วประมาณ 85 ใบกว่าๆเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าคือผมสุ่มไม่ได้ครับผมแบบ คือแบบผมเกลือเลยครับผมเกลือแบบเกลือยับเลยครับผม เดี๋ยว PVP ให้ดูอีกสัก 2-3 ตานะผม คลิปนี้ก็ ไม่ได้ยาวอะไรมากหรอกครับผม แค่อยากจะแบบ เกียร์แบบให้ดูเกียร์นี้ก่อนนะผม เดี๋ยวถ้าผมสุ่มได้ไอ้ แบบ เสื้อเกราะหรือว่าชุดเดทของอะไรสักอย่างนี่ก็เดี๋ยวจะเอามา รีวิวให้ดูอีกทีนะผม แต่คือตอนนี้ก็ มีเสื้อของ พระเอกกันนะ ผมก็ได้เสื้อของพระเอกมาในราคาประมาณ จะเรียกว่าราคาไหมผมได้มาในแบบ รูบี้ประมาณ600ผมได้มานะผม แถมตอนนี้ก็ยังไม่บั๊กด้วยนะผม เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่บั๊ก ยังไม่บัฟนะครับผม ก็ถือว่าโอเคมากผม เดี๋ยว PVP จนขนนกหมดแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะผมว่าแบบ มันตัวมันแบบ ตัวไหนเก่งอะไรมั่งอะไรอย่างงี้นะครับ ในโคโลโบ ผมอยากได้ตึงๆนะ อันนี้มี ริมูรุครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า รีวายมันจะยังพอโดน skill ริมูรุอยู่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะโยนหน่อยแล้วกันนะผมตอนนี้ เดี๋ยวนะ ปั๊บฮิเมะทีเดียวล่วงครับ อุ้ยฮิเมะริมูรุอะไรนี้ล่วงไปแล้วหมดเลยนะครับ แล้วเหมือนจะเป็นริมูรุร่าง2แล้วครับผม เฮ้ย ดาวิชี่ ดาวิชี่ ปั๊บ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ยังอึดอยู่ครับผม ยังอึดอยู่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เหมือนจะไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ แต่คือไอ้ โอ้ย เจมืด โอ้โห ก็มันเป็นตัวที่ค่อนข้างพึ่งทีมนิดนึงนะครับผม ทั้ง buff อมตะ buff heal ให้มัน แล้วก็ buff ความแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมยังไม่มี skill โดนแน่นอนใส่ให้รีวายนะครับ ถ้ามีผมก็น่าจะใส่ให้นี่แหละผม ผม no item เลยแล้วกันนะผม ผมลืมให้ดูแร่นะรีวายผมใช้แร่อยู่ประมาณ300นะผมเอ้ย447นะผม ถือว่าไม่ได้เยอะมากครับผม เมื่อเทียบกับตัวอื่นนี่น่าจะน้อยสุดในทีมผมนะครับ โอเค ตอนนี้มีหม้อบินนะผม แต่ว่าผมมีซารี่หมากรุกนะครับผม โอเคครับผมก็ตานี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสักขนาดนั้น เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะผมว่า ตัวไหนมันยังพอแบบ ถูๆไถๆได้บ้างนะครับผมโคโลโบนี้ มาดูที่คู่รองเป็นคู่เทพครับผม แต่ว่าเก่ง เหมือนกันนะผม ก็จะเป็นอาเบโดนะผม ก็คือจะเคลื่อนย้ายศัตรูไปทับกองทัพหลังนะผมแล้วก็ยกเลิกทักษะ อมตะของศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหาย3,000นะผม ทำให้ศัตรูชะงัก4วิครับ ก็คล้ายๆไอ้ เลมอยู่นะผม จากเรื่องรีซีโร่ แต่ว่า buff เป็นสร้าง barrier กับฟื้นฟูพลังชีวิตต่อวินะผม พลังแฝงก็เป็นเหมือนโคโลโบรีซีโร่นะผม ส่วนแรกก็ค่อนข้างถ้าผมเดานะร่าง9ดาวน่าจะเยอะอยู่เพราะว่าร่างอัลต้ามันไปดิมันไป1,700แล้วนะ ส่วนระยะยืนนะผมยังไม่ค่อยถูกใจกับสายพลังนะผม สายพลังยืน150ผมว่ามันไกลไปหน่อยนะผม ส่วนไอซ์นี่ก็ ระยะโจมตีประมาณ335เอ้ย315นะผมก็ถือว่าโอเค skill cooldown ถือว่ากลางๆครับผมปกติ ส่วน skill อะไรนี้ก็ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู4 วินะผมแล้วก็ ยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็สร้างความเสียหาย 2,800 นะผมถือว่าแบบ ผมว่าค่อนข้างยังเบาอยู่นะผมอยากให้มันขึ้นสัก 3,000 อะไรเงี้ย แล้วก็สร้าง barrier ยกเลิก ผลลัพธ์ด้านลบของแบบต่อเนื่องนะผมของพรรคพวก5 วิแล้วเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะนะผม skill 9ดาวก็จะเป็น ไอ้ Last Attack ครับผมแล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุต่อต้านการหลงเสน่ห์น่าจะเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยผม จริงเอ้ยไม่ใช่ ก็คล้ายๆกันนะผม แต่ว่าไอของอาบิโดมันเป็นขีปนาวุธ ออกปฏิบัติการนะผม ก็น่าจะเป็น missile เบิลอะไรแบบนี้ผม มีโอกาสที่จะ ก็โคโรโบนี้ผมว่ายัง ค่อนข้างธรรมดานะผมแต่ว่าถ้ามันติดคีขึ้นมาตีติดคี เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าผมดูคลิปพี่DKที่เพิ่งลงไปได้ไม่นาน แป๊บเดียวก่อนที่ผมจะอัดคลิปก็เห็นเขาบอกว่า แบบ มันมีโอกาสที่จะตี ธรรมดาหรือว่าตีอะไรแบบติดคีนะผมก็ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะผมว่ามันจะจริงหรือเปล่า ครับผมก็คลิปนี้ ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณครับ